โอ้ วันนี้ลูกค้าหายไปไหนหมด ไม่มีลูกค้าเลย โอ้ มาพอดีสองคน โอ้ ลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว เอา เชิญนั่งก่อนครับ เชิญนั่งก่อน เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ รับอะไรดีครับ
เออ เอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
โอ้ โอเคครับ โอ้ วันนี้มาอีกแล้ว มาไม่ซ้ำหน้าเลย แต่ละวันพาคงมาเนี่ย
เฮ้ย ข่อยคือบ่ได้พาไผมาจักเทื่อเด้ล่ะ ข่อยมาแต่กับลาวสองคนเอง
ผมไม่ได้หมายถึงคุณ ผมหมายถึงคนนั่ง อ๋อ เข้าใจผิด เข้าใจผิด เข้าใจผิดครับ เข้าใจผิดครับ
อ้ายเอาก๋วยเตี๋ยวคือกันบ่ เออ ก๋วยเตี๋ยวสอง
ไล่เลยครับ ไล่เลย รอสักครู่นะครับ
มาพาผู้ใดมากิน ฮะ อ้าย
เออ
แม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ เจ้าพาผู้ใดมานี่
บ่ได้พามา โอ้ย เฮียเขาก็เข้าใจผิดอยู่ เขาก็บอกอยู่นี่เลย
อ้าว แม่นติ
เออ สิพาไผมา
แค่ได้ยินก็สูนหาแล้วนี่ แค่ได้ยินแม่นความมันเด้อ
เออ เล็กเล็ก
โอ้ย นั่งเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ ค่ำเลยนี่
เจ้ามาอีหยัง
โอ้ย เอาเงินมาใช้หนี้แล้วเนาะ
โอ้
เป็นเท่าไหร่ละเฮ้อ ข่อยยืมเจ้านี่เฮ้อ
เดี๋ยวข่อยบวกให้เบิ่งซั่น
เออ เอาบวกให้เบิ่งติล่ะ เป็นเท่าไหร่แล้ว
ห่วย เรื่องบวกเลขนี่ข่อยติดหนึ่งในห้องพุ้นนี่
โอ้ย จะมาขี้โม้นี่เนาะ
ขี้โม้ เดี๋ยวสิบวกให้เบิ่งนี่
โอ้ย
150
เออ
150
เออ
บวกกัน
บวกกัน
เป็น 10 อันนี้ 1 บวก 1 ก็เป็น 2 นี่
โธ่ ปานนั่นเลยบ่
นี่
2,000 เลยบ่
เออ
มันแม่นอยู่บ่ เอา เดี๋ยวข่อยจะคืนเจ้าแล้วได้บาทให้นี่ เอานี่ เอาคืนเจ้าก่อนนี่
2 บาท
เออ เขียนลงไปนี่ ข่อยคืนแล้วนี่ 2 บาทนี่ เดี๋ยวข่อยจะคืนอีกนี่ เพิ่มอีกเนี่ย
2 บาท
เออ
เออ
เอานี่ นี่ 100 บาทนี่
100
เออ
100 เอ้า นั่น พอดีตัวนี้
ถืกบ่ซั่นบาดนี้นี่
เออ ถืกแล้ว โอ้ย ก็
เก่ง
ลงโตตัวนี้
เออ ลงโตปัญญาจบกันแล้วเด้อบาดนี้เด้อ เออ ข่อยเมือละบาดนี้นี่
เมือแล้วบ่
อ่ะ ใส่เบิดแล้วเนาะ
เฮ้ย แม่นบ่วะ กูคือได้ 102 บาทถึงวะ เฮ้ย มัน 2,100 ตัวนี้ อุ้ย ยาย เดี๋ยว เดี๋ยว